สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชมเหรียญพระครูสมุทรธรรมสุนทร หลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับในคราวที่ทำบุญอายุครบ6รอบและฉลองสมณศักดิ์ชั้นเอก ครับเป็นเหรียญ กงจักรเนื้ออัลปาก้านะครับ ด้านหลังเป็นยันตะกร้อ ในปีพุทธศักราช2517ครับ ครับเหรียญสวยงามมากครับปั๊มได้ชัดเจนมีมิติ นะครับ ตื้นแต่ชัดครับ ครับก็เป็น เหรียญที่ทรงคุณค่าเหรียญหนึ่งครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงท่านก็ เก่งมากๆนะครับ คาถาอาคมล้ำเลิศ นะครับว่ากันว่าเป็นอาจารย์ของตีใหญ่ด้วย ตีใหญ่ฝากตัวเป็นศิษย์นะครับ แล้วก็ได้สร้างประสบการณ์ไว้มากมายให้เป็นที่กล่าวขาน นะครับ พระองค์ท่านมีคนแสวงหากันมากนะครับ ครับด้านหลังก็เป็นยันตะกร้อ ยันเอกลักษณ์ของท่านครับ ครับเหรียญนี้สวยงามมากครับ ปั๊มได้ลึก นะครับ การตัดขอบสวยงาม